สำหรับใครนะคะที่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องฝ้านะคะ เรื่องกระนะ เนี่ยค่ะ แนะนำให้ลองใช้เซรั่ม AMI hya นะคะ ตัวนี้นะคะจะแก้ปัญหาได้ตรงจุดมากๆนะคะสำหรับใครที่แบบเป็นฝ้าหนาๆเป็นกระลึกๆ แล้วก็เป็นมานานใช้อะไรก็คือไม่เคยเห็นผลเลย แนะนำให้ลองใช้เจ้าตัวนี้นะคะ เพราะเจ้าตัวนี้นะคะมีสารสกัดที่เข้มข้นมากๆนะคะ ตัวสารสกัดเนี่ยนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะคะ จะแก้ปัญหาตรงจุดได้ดีสำหรับคนที่เป็นฝ้าแล้วก็มีปัญหาเรื่องกระนะคะ และก็ตัวนี้นะคะต้องบอกก่อนว่าเนี่ยค่ะให้ดูว่าน้ำใสไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ทำให้หน้าเรารู้สึกว่าทาแล้วเหนียวนะคะอ่าเนี่ยนะคะคุณป้าคนนี้นะคะ อายุอยู่ที่ ห้าสิบ อัพแล้วนะเนี่ยค่ะใช้ทุกวันเป็นประจำผิวหน้ายังดูแบบประมาณ สามสิบ นิดๆเลยนะคะอ่าสำหรับใครนะคะที่สนใจตอนนี้นะคะ เรามีโปรโมชั่นพิเศษให้นะคะก็คือ หนึ่ง ขวดแถม หนึ่ง ขวดในราคา สามร้อยเก้าสิบ นะคะ และก็ใครที่สนใจโปรใหญ่นะคะ สอง ขวดแถม สอง ขวดนะคะอ่ะจะได้สบู่ฟรีอีกหนึ่งก้อนในราคาเพียง เจ็ดร้อย นะคะ นี่นะคะเราบอกโปรไปแล้ว แล้วเราก็จะทำให้ดูนะคะเนี่ยค่ะ ที่คุณพี่คนนี้ลูดใต้ตาอยู่ทำไมถึงกล้าลูดขนาดนี้ เพราะว่าตัวนี้อ่อนโยนมากนะคะ ไม่ทำให้หน้าบางนะคะ หลังใช้ไม่ทำให้หน้ากลับมาดำมาพังนะคะ ลองมาใช้ดูกันนะคะ